ไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ไอ้พวกโง่เขลาเบาปัญญา คิดหรือว่าการที่แก กักกันและจัดการกับหมายเลขหกแปดสอง มันจะจบลงแค่นี้เหรอ สำหรับข้าแล้วนั่นคือการทักทายของข้า The Scarlet King เตรียมตัวให้พร้อม เพราะข้ากับกองทัพปีศาจของข้า จะบุกขึ้นไปบนโลกมนุษย์ และจัดการพวกเจ้าไม่ให้เหลือแม้แต่ซาก ด้านหน้ากันเข้ามาได้เลย พวกแกมันก็แค่พวกชั้นต่ำที่คิดจะไขว่คว้าท้องฟ้า พวกแกไม่รู้เรื่องไงว่าที่อยู่ตรงหน้าของแกคือใคร หากอยากผ่านประตูบานนี้ไป ก็จงฆ่าข้าซะก่อน จงข้ามศพข้าไปก่อน อย่าหวังเลยว่าเจ้าจะได้ผ่านประตูบานนี้ตราบที่ข้ายังยืนหยัดอยู่ตรงนี้
เน่เน่ผู้ชายที่ถือปืนที่อยู่หน้าประตูห้องของฉันน่ะ ช่วยเปิดประตูให้ฉันออกไปหน่อยได้หรือเปล่า คือพอดีในนี้มันน่าเบื่อนะ ได้เปล่า ขอร้องล่ะอย่างน้อยๆก็ช่วยหาอะไรให้ฉันเล่นในห้องนี้ ได้หรือเปล่าฉันเบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ ในที่สุดเราก็ได้พบเจอกันแล้วสินะ ขอต้อนรับสู่มหาสมุทรอันเย็นเยือกและเงียบสงัด ขอต้อนรับแกเจ้ามนุษย์ ไม่สิ ต้องเรียกว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวกระจ้อยร่อย สิ่งที่แกได้เห็นอยู่ตรงนี้คือข้าผู้ที่ปกครองทะเลแถบนี้ ฉันหวังว่าแก จะจดจำฉันเอาไว้ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่แกจะได้เห็น ไว้เจอกันใหม่